สวัสดีผมวันนี้ก็จะมารีวิวกล่อง AIS กล่องใหม่นะฮะ ก็เป็น กล่องใหม่ที่ผม ซื้อมาแล้วไปเอามาจากรถทัวร์นะพ่อผมไปเอามาจากรถทัวร์นะฮะ ก็เลยได้กล่องนี้มา ก็จะมาใช้ให้ดูว่ามัน ใช้ได้เก่งขนาดไหนและดูอะไรได้บ้างนะฮะ เปิดมาแล้ว มีหลายอย่างเลยนะฮะผมเปิดดู เริ่มจาก อันนี้เลยช่องของพี่แตง Fog Lighting กดเข้าไปเลยฮะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้
เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะก็กลับมาอยู่กันใน จี ที เอ ภาคที่ ห้า แล้วนะครับ ถึงแม้ว่า Script Hook เขายังไม่ได้อัปเดตนะครับ
กดลงมาฮะ
ก็เลยต้องหาวิธีการนั่งลบ mod ทีละตัวเพื่อที่จะทำให้เกมเล่นได้นะครับ และท้ายที่สุดแล้วความพยายามก็สำเร็จนะฮะสามารถเข้ามาเล่นเกมได้ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกิดอาการเกม crash ค่อนข้างบ่อย แต่ไม่เป็นไรฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่มี mod เกมนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะฮะที่ให้เราไปลุยกันแบบที่ไม่ต้องใช้ mod นะครับ
แล้วก็จากนั้นนะจากหลังจากที่มันดูได้นะฮะ
และรวมไปถึงเรื่องที่จะพูดในคลิปนี้ด้วยนะครับ
มันก็สามารถทำเหมือนว่า
นั่นคือเรื่องราวของซี
มันเราดูในทีวีเหมือนมันออกในทีวีนะฮะก็
เจที่ปรากฏอยู่ในเกมจี ที เอภาคที่ ห้า นี้นะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในภาคที่ห้านี้เนี่ย
สามารถไปซื้อเอาได้เลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าออกขายที่ไหนนะแต่ว่าได้มาจากรถทัวร์นะฮะก็
มี Easter egg ของนิโคพระเอกภาคที่สี่ ซึ่งผมได้พูดไว้ในหลายคลิปแล้วนะครับยังไงก็ดูย้อนหลังกันได้นะ
ใครที่เป็นช่างซ่อมรถก็สามารถไปติดตามชมได้นะฮะก็
แต่เชื่อไหมครับว่า
ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไป
ยังมี Easter egg ของซีเจพระเอกจากภาค San Andreas ปรากฏอยู่ในภาคที่ห้านี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ก่อน สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
แต่ว่าจะปรากฏอยู่ในรูปแบบไหน
บาย